สวัสดีจ้า เมนูไทยบ้านวันนี้แม่จะห่อนึ่งหนูนากันนะเจ้า ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลหนูนาเนาะ อันนี้เป็นหนูพุกนะเจ้า ไผบ่มักเลื่อนผ่านนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ อ่า วันนี้เฮาจะห่อนึ่งใส่จะข่านะเจ้า หรือว่าสะขานเนาะ ดอกแคบ้านนะเจ้า แล้วก็ดอกดีกั้งนะเจ้า บักถั่วไส้หมูเนาะ ตามด้วยดอกหมากหน้าบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า มันจะมีรสชาติหวานเนาะ ใส่แกงแคใส่ห่อนึ่งนี่ลำขนาดนะเจ้า ในส่วนของหนูนานี่ก็เอาไปย่างมันแห้งมันยาวให้ก่อนนะเจ้า ย่างให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า อันนี้ก็ได้ที่แล้วเจ้า หอมกึ้หอมคืนนะเจ้า แต่ยังบ่สุกเตื้อนะเจ้า ในส่วนของผักก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า อันนี้เป็นมะถั่วเนาะ ตามด้วยดอกหมากเนาะ หักเป็นก้อมเป็นแก้มชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเจ้า ชิ้นจะเล็กกว่าแกงแคนะเจ้า ถั่วพลูนะเจ้า ถั่วพลูข้างสวนนะเจ้า อ่า ดอกแคนะเจ้า มาซอยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ใส่ไปทั้งดอกก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็ผักชีฝรั่งนะเจ้า หอมคึหอมขึ้นเนาะ ซะป๊ะผักนะเจ้า ต้นหอมผักชีนะเจ้า ส่วนสะค้านนี่ก็มาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะ สะค้านมีรสชาติเผ็ดนะเจ้า ใส่แกงแคใส่ห่อนึ่งนี่แซ่บนะเจ้า ในส่วนของหนูก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำเนาะ ไผมักชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ ไผมักชิ้นน้อยก็หั่นชิ้นน้อยนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ในส่วนของวัตถุดิบของเราวันนี้นะเจ้า อ่า ในส่วนของผักก็ได้ใส่เรียบร้อยเนาะ ไปหน้าเตากันเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า พริกแกงลงไปคั่วนะเจ้า อันนี้เป็นพริกแกงเมือง พริกแกงเหนือเฮาตำกันเองนะเจ้า สีสันของพริกก็แล้วแต่พริกนะเจ้า อ่า เนื้อหนูใส่ลงไปนะเจ้า สูตรของแม่เลยนะเจ้า เอามาคั่วให้ก่อนนะเจ้า ถ้าเป็นจิ้นดิบนะเจ้า จะมาคั่วให้มันแบบหอมขึ้นหอมขึ้นนะเจ้า มาปรุงรสเพิ่มเติมเนาะ รสดีเล็กน้อย ชูรสนิดหน่อยใส่ลงไปนะเจ้า คั่วจนได้ที่นะ ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำลงไปให้น้อยนึงนะเจ้า ซะป๊ะผักใส่ลงไปนะเจ้า ผักเนี่ยบ่ต้องคั่วจนสุกนะเจ้า เอามาคั่วให้มันเข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องบ่ได้นะเจ้า พอได้ที่แล้วเราก็จะยกลงจากเตาพักให้เย็นเหี่ยก่อนนะเจ้า ห่อฮ้อนๆมันบ่ได้นะเจ้า มันฮ้อนมือนะเจ้า บ่ใช่อะหยังหรอกนะเจ้า อ่า นี่ก็ใช้ใบตองกล้วยเฮานี่แหละเจ้า มาห่อแบบห่อพอดีพอดีนะเจ้า นี่ห่อกินเองนะเจ้า เล็กพ่องใหญ่พ่องนะเจ้า คุณยายก็บรรจงห่อเนาะ ห่อนึงเนี่ยใช้ใบตองสักสองชั้นนะเจ้า ถ้ามันชั้นเดียวมันจะแตกนะเจ้า เอ่อ ถ้าตองแตกนี่น้ำห่อนึ่งมันจะกระเด็น <laughs> มันจะสด <laughs> อ่า อันนี้ก็มบซ้ายมบขวานะเจ้า วิธีห่อนึ่งนะเจ้า ไม้กะลัดกรัดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยได้สี่ห่อนะเจ้า อ่า ตั้งหม้อนะเจ้า น้ำฮ้อนได้ที่ก็เอาห่อนึ่งไปวางนะเจ้า อ่า ห่อนึ่งหนูนี่ก็นึ่งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยเนาะ มันจะได้เปื่อยนะเจ้า ใผมักเปื่อยก็นึ่งเมินแหมน้อยนึ่งนะเจ้า อันนี้ข้างในของหน้าตาห่อนึ่งหนูพุกของอันนะเจ้า อันเป๋นคนมักหนูนะเจ้า คลิปนี้ถ้าใผบ่มักบ่ชอบหนูก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะ มีคลิปอื่นหื้อดูเบ้อเร่อเลยนะเจ้า เมนูอื่นๆ ก็มีนะเจ้า แต่วันนี้เป๋นคลิปห่อนึ่งหนูนานะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะเจ้า เมนูต๋ามฤดูกาลเนาะ ช่วงนี้ก็มีหนูนานะเจ้า